ออกไปไหนรู้สึกว่าฝุ่น
เยอะค่ะ
จริง
เยอะไหม
จริงฝุ่นเยอะ
เหลืองเลย
ผมมันเร็วขึ้นไหม
จริง เออจริงจริง
จริง
จริง
คุณใจเย็นๆนะฮะวันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยอากาศจะร้อนขึ้น
อืม
ฝุ่นจะค่อนข้างจะหนาขึ้น
ค่ะ
เอาง่ายๆสิ่งหนึ่งเวลาฝุ่นมันเยอะๆผมมันเหนียวๆเนี่ย
อืม
ปัญหาของเส้นผมเนี่ยของคนในยุคนี้ทั้งอากาศที่ร้อนขึ้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่
อุณหภูมิที่สูงขึ้น
ค่ะ
มลภาวะไม่ต้องพูดถึง
อืม
PM 2.5 หรือแม้กระทั่งเนี่ยทุกวันนี้เราต้องไดต้องเป่าผมมาทุกวันเนี่ยนะฮะมันก็ส่งผลต่อสุขภาพเส้นผมหรือหนังศีรษะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
กลายเป็นปัญหาหนักใจของใครหลายๆคนนะฮะวันนี้ตัวเองเนี่ยเมื่อก่อนต้องยอมรับเลย ว่าจะต้องไปซื้อที่
ต้อง
ฮ่องกง
อืม
อื ม
มันเป็นแบบว่าแชมพูตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียกแทงกิโมรี
ค่ะ แทงกีโมรี
แทงกิโมรีเนี่ยมันเป็นแชมพูช่วยทำความสะอาดเส้นผมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแทงกิโมรีเนี่ยเชื่อไหม เรารู้สึกว่าตัวเองสระเนี่ยรู้สึกว่าสะอาดขึ้น
ใช่ใช่ผมจะสะอาด
มั่นใจเลยเป็นสารสกัดที่สำคัญคือเขาเอาโสม
ค่ะ อืม
ของเกาหลีเนี่ยอันนี้
อืม
ค่ะ
อืม
คือนำเข้าจากเกาหลีเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เขาจะเอาโสมเนี่ยมาเป็นส่วนสกัดตัวสำคัญของแชมพูเลยเมื่อโสมมาเป็นส่วนตัวสำคัญที่จะช่วยดูแลเส้นผมให้สุขภาพดีที่สำคัญเนี่ยเขาช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมแถมเชื่อไหม
อืม
ยอดขายดีมากๆในประเทศเกาหลี
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนยุคหนึ่งเธอจำได้ไหมใครไปเกาหลีต้องฉันต้องฝาก
เออ
ฝาก
ซื้อ
ต้องฝากซื้อ
ซื้อ
แต่ฉันจะซื้อตัวสีม่วงบ้างสีดำบ้าง
แทงกิโมรี อ่า ใช่ใช่
ถูกต้องป่ะแต่ไอตัวเนี้ยสีม่วงวันนี้เข้ามาเมืองไทยแล้วราคาเท่ากันเลยเว้ย
ค่ะ จริง ตอนนี้นะคะซื้อในเมืองไทยได้แล้วนะคุณผู้ชมแทงกิโมรีนะคะสูตรนี้สูตรจินจินะคะคือเพิ่มปริมาณโสมสกัดเนี่ยให้เข้มข้นขึ้นแล้วก็มีความอ่อนโยนต่อหนังศีรษะนะคะโดยผลิตภัณฑ์จากแทงกิโมรีสูตรจินจิเนี่ยนะคะมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะคะคุณผู้ชมเขามีแชมพูทรีทเมนต์แล้วก็โทนิกนะคะโทนิกเนี่ยก็ใช้งานคล้ายๆกับเซรั่มเลยคือด้วยความที่ปัจจุบันค่ะคนเราไลฟ์สไตล์เป็นพฤติกรรมที่ใช้ชีวิตอย่างที่มดดำได้บอกไปนะเนี่ยในขณะที่แบบว่าบางคนก็ขอคำแนะนำบอกว่าใช้โทนิกเนี่ยช่วยบำรุงเส้นผมเนี่ยสามารถใช้กับแชมพูทรีทเมนต์ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยโดยใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายได้เลยนะคะสำหรับโทนิกคือใช้วิธีการคล้ายกับการใช้เซรั่มคือคุณผู้ชมคือหลังจากเราสระผมเสร็จแล้วคุณเช็ดผมให้แห้งฉีดลงบนหนังศีรษะแล้วก็นวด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 บริเวณหนังศีรษะนะคะคุณใช้เป็นประจำคุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือ
อืม
ลูกผมขึ้น
เวลา ดูแล้วว่าสังเกตนะตั้งแต่วันแรกที่ใช้แล้วก็ใช้ประจำแล้วอะลูกผมมันจะขึ้น
ฮะ
นะคะก็จะช่วยทำให้ผมเนี่ยดูนุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยและที่สำคัญนะคะพอใช้ร่วมกับแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์ของแทงกิโมรีเขาเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยบำรุงหนังศีรษะแล้วก็ทำให้เส้นผมเนี่ยสุขภาพดีด้วยนะคะ
อืม อืมซึ่งแทงกีโมรีนะคะถือว่าเป็นแบรนด์ที่ขายดีมากเลยนะคะของประเทศเกาหลีนะคะเขาครองใจชาวเกาหลีอย่างต่อเนื่องนะคะยาวนานด้วยรางวัล Korea Master Brand Awards นะคะแล้วก็ Brand of the Year นะคะซึ่งเป็นรางวัลที่ได้มาจากการโหวตของผู้บริโภคของชาวเกาหลีนะคะ
อืม ค่ะ
ติดต่อกันมานาน 9 ปีเลยค่ะ
ฮะ
อืม
ท่านผู้ชมฮะคุณฟังดีๆนะ
ค่ะ
วันนี้ถ้าบอกแฉโทรจากแฉเนี่ย
ค่ะ
ลด
โอ้
โอ้
50% ลดมากกว่า
จริงป่ะ
50% คุณ add ไลน์เขาอย่างเดียวเขาไม่ยอมบอกราคามดดำ
<laughs> ให้เนี่ย add ไลน์เลย
เขากลัวฉันพูด นะฮะ DGMRTH สแกน QR code ด้วยกัน อยากให้คุณลอง
ค่ะ
วันนี้คุณสแกน QR code ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะฮะ add ไลน์
ค่ะ
DGMRTH add ไลน์ไปนะฮะ DGMRTH ทักแอดมินไป แล้วก็บอกว่ามาจากรายการแฉ
โปรแฉ
อืม
คุณฟังดีๆปกติจะต้องบอกลดราคาอันเนี้ย
เออ หุยลดอ่ะ
ลดจากราคาหน้าร้านที่คุณเคยเจอมา
50 ค่ะ เธอเดี๋ยวฉันเอาโทรศัพท์ก่อนนะ
อืม
ถูก ครับปกติแล้วขายที่
<laughs> ดีมากเลยอ่ะ
EVEANDBOY ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
ขายที่ไหนบ้างปกติ เขาขาย
ในห้างสรรพสินค้าก็มี
ในห้างสรรพสินค้าขายกับทุกที่เลย
ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี้ยใช่ค่ะ
ทุกคนลองไปดูเอาไงคราวนี้ถูกกว่าราคาที่คุณเคยเจอมา
ใช่
แล้วบอกมาจากแฉ
50%
ลดไปเลย 50% คุณ
ค่ะ
add ไลน์นะฮะ @dgmrth ภายใน 15 กุมภาพันธ์นี้
ค่ะ
ลดไปเลย เพราะอยากให้คุณลองใช้ใน 1 เซตเนี่ยจะมีแชมพู
ใช่ทรีทเมนต์
นะมีครีมนวดผม แล้วอย่าง
ค่ะ
แล้วก็มีโทนิก
ที่บอกจะมีโทนิก
โทนิกโทนิกดีมากนะ
อืม
ซึ่งโทนิกตัวนี้เขาจะเอาโสมไปสกัดมาบำรุงเส้นผมสามารถใช้ร่วมกับแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์ได้
ใครที่แบบ ใช่ค่ะ อืม ค่ะอืม
โดยไอ้โทนิกตัวนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย อีกครั้งนะฮะคุณฟังไม่ผิด ถ้าบอกมาจากแฉวันนี้ ลดมากกว่า
ลดอ่ะ ดีมาก
50% ปกติคุณไปซื้อที่
อืม
EVEANDBOY ไปซื้อตามร้านต่างๆอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
นี่ลดไปเลย 50
มันจะชุดละเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ลดมากกว่า
อืม
50% นะครับ
ค่ะ
คุณ add ไลน์เข้าไปเขาไม่ยอมบอกราคาฉัน
ใช่ <laughs>
เขากลัวฉันพูด นะฮะ @dgmrth
อุ๊ยราคาดี
@dgmrth เอาง่ายๆถูกกว่าที่คุณเคยซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตถูกกว่าที่คุณเคยซื้อตามร้าน
จริง ค่ะ เดี๋ยว
EVEANDBOy
ฉันจะ add ไลน์เอง เพราะว่าอะไรใช้อยู่แล้วไงคุณสามีเกาหลีเขาใช้ไง
ถูก ฮะ ใช่ไหม
คนเกาหลี
คนเกาหลีเรา
อืม
ใช้
บอกว่าอันนี้ปกติเนี่ยมันใช้มาจากโสมสกัดจากโสมแล้วเป็นแบรนด์ที่ขายดีอันดับต้นๆของประเทศเกาหลีนะฮะ
เออ ค่ะ อืมใช่
อืม
9 ปีซ้อน
เอาง่ายๆทุกบ้านที่เกาหลีส่วนใหญ่ใช้
ต้องมีหมดเลย
แทงกีโมรี
@dgmrth นะฮะสแกน QR code
ค่ะ